และนี่ก็กลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ก็เจาะออกมาว่าตอนนี้คนไทยเนี่ยนะติดบุฟเฟ่แบบเข้าเส้นเนี่ยภาษาบ้านๆเลยนะจะบอกว่าติดหนักก็ได้คนไทยเนี่ยติดบุฟเฟ่ติดหนักติดเข้าเส้นนะครับเปลี่ยนพฤติกรรมในการกินบุฟเฟ่เน้นอะไรนะฮะไม่เน้นปริมาณเน้นหลากหลายกินอิ่มเกินคุ้มยังคงเป็นสิ่งที่คลาสสิกสำหรับคนไทยครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต
มาถึงเรื่องของบุฟเฟ่ต์อ้าวโอ้โห หลังๆเนี่ยนะฮะคนไทยเนี่ยคำว่าบุฟเฟ่ต์เนี่ยอยู่ในใจเลยนะบางคนบอกอยู่ในสายเลือดเลยนะครับตักได้เท่าไหร่ไม่อิ่มจนกระทั่งร้านรวงหลายหลายร้านที่เป็นเครือร้านอาหารระดับดังๆหรืออะไรก็แล้วแต่จากไม่เคยกำหนดเวลาจำเป็นต้องกำหนดเวลานะครับและนี่ก็กลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ก็เจาะออกมาว่าตอนนี้คนไทยเนี่ยนะติดบุฟเฟ่ต์แบบเข้าเส้น เนี่ยภาษาบ้านๆเลยนะจะบอกว่าติดหนักก็ได้คนไทยเนี่ยติดบุฟเฟ่ต์ติดหนักติดเข้าเส้นนะครับเปลี่ยนพฤติกรรมในการกินบุฟเฟ่ต์เน้นอะไรนะฮะไม่เน้นปริมาณเน้นหลากหลายกินอิ่มเกินคุ้มยังคงเป็นสิ่งที่คลาสสิกสำหรับคนไทยครับ ทำไมถึงมาพูดถึงเรื่องนี้ฮะ คือมันมีข่าวหนักๆมาเยอะแล้ว <laughs> ก็เลยเอาข่าวเบาๆมาได้แต่มันเป็นข่าวเบาๆที่สะท้อนอะไรฮะที่สะท้อนมาจากพฤติกรรมของคนไทยที่เจอภาวะหนักๆกับเรื่องเศรษฐกิจนี่แหละครับไม่ว่าจะรายได้ไม่เข้าต้นทุนก็สูงหนี้เองก็มีนะฮะแต่ชีวิตมันต้องเดินต่ออาหารเองก็ต้องทานนะครับเรื่องนี้เป็นผลสำรวจนะครับออกมาจากทางด้านของ Hungry Hub นะฮะ Hungry Hub เนี่ยนะครับเขาได้ทำเกี่ยวกับเรื่องของ Thailand Buffet Network สองพันยี่สิบสอง แล้วก็ไปทำผลสำรวจที่เรียกกันว่า Buffet Market Overview สองพันยี่สิบสอง ซี อี โอ ของ Hungry Hub เนี่ยนะครับก็คือคุณสุรสิทธิ์สัจเดนะฮะก็ไปทำผลสำรวจมาเกี่ยวกับเรื่องของมุมมองตลาดบุฟเฟ่สองพันยี่สิบสอง ในประเทศไทยนะครับเออมันน่าสนใจทำไมผมถึงต้องเอามาเล่าเพราะว่าเราก็จะได้เห็นไงครับว่าคือการไปทานบุฟเฟ่แต่ละแห่งเนี่ยนะครับแน่นอนครับ ถ้าคนทานเก่งไปด้วยกันอันนี้เกินคุ้มกำไรหรือเปล่าไม่รู้นะฮะแต่ถ้าคนทานไม่เก่งไปด้วยกันอันนี้มีแต่ขาดทุน คิดหัวเท่ากันแต่กินได้น้อยกว่าทำให้คนที่พาไปอาจต้องกินเพิ่มขึ้นสองเท่ากำลังกระเพาะคงไม่ไหวถึงสองเท่ามั้งนะฮะถูกไหมครับแต่ว่าพอคิดแล้วยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันอิ่มท้องและมันรู้สึกว่ายังไงก็เกินคุ้มถ้าคุณตักได้เต็มที่นะครับ ผลสำรวจตรงนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่าตอนนี้คนไทยเนี่ยนะฮะจริงอยู่ มีคนไทยหลายกลุ่มและบางส่วนเริ่มให้ความสำคัญว่าไม่กินเกินคุ้มเหมือนอย่างที่เขาบอกว่ากินเพื่ออยู่หรืออยู่เพื่อกินอาถามท่านผู้ชมตอนนี้เลยครับถึงนาทีนี้วันนี้เนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นสภาพเศรษฐกิจสุขภาพร่างกายนะครับหรือปัญหาเรื่องของปากท้องเงินทองเนี่ยท่านผู้ชมจะกินเพื่ออยู่หรืออยู่เพื่อกินครับส่งมาเลยครับ ใครกินเพื่ออยู่ก็พิมพ์คำว่ากินเพื่ออยู่ ใครคิดว่าอยู่เพื่อกินก็พิมพ์คำว่าอยู่เพื่อกินส่งมาครับจากปัญหาเศรษฐกิจจากปัญหาปากท้อง นะจากปัญหาของสุขภาพ จากการดูแลสุขภาพท่านผู้ชมคิดว่าตอนนี้ท่านผู้ชมจะกินเพื่ออยู่หรืออยู่เพื่อกินครับส่งมาเลยฮะ กินเพื่ออยู่หรืออยู่เพื่อกินใครกินเพื่ออยู่ก็พิมพ์กินเพื่ออยู่มาเลยใครบอกอยู่เพื่อกินก็พิมพ์คำว่าอยู่เพื่อกินมาเลยนะครับ ผลสำรวจตรงนี้บอกชัดครับว่าเทรนด์อาหารยุคใหม่เข้ามานะคนไทยอยู่นี่ปรับตัวเยอะนะฮะคือกระแสหรือเปล่าไม่ทราบนะและจะเปลี่ยนกลายไปเป็นพฤติกรรมหรือเปล่าต้องดูใช้เวลากันพอสมควรไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารวีแกนเนี่ยเขาเรียกว่าสายวีนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องกินแต่ผักนะฮะแต่อะไรหรือเปล่าที่ว่ามันไม่ลดเลยคือพฤติกรรมบุฟเฟ่ของคนไทยไม่เคยลดมีแต่จะเพิ่มเออมันก็แปลกดีนะฮะตอนนี้เนี่ยนะครับ หนึ่งสิ่งที่เห็นได้ชัดว่าทำไมคนไทยถึงได้ ชอบบุฟเฟ่กันแบบเข้าเส้น เขาไปเจอว่าว่าคนไทยค้นหาคำว่าบุฟเฟ่เนี่ยนะฮะ มีมากกว่าสิบล้านครั้งในหนึ่งปี ไม่รู้ประเทศอื่นเป็นยังไงบ้างฮะอ่ะมีแฟนๆของเราอยู่สปป.ลาวด้วยถามหน่อยฮะคุณใช้คำค้นหาว่าบุฟเฟ่ปีหนึ่งเนี่ยกี่ครั้งอย่างเงี้ยนะแต่ว่าผลสำรวจจากทางด้านของเนี่ยบุฟเฟ่ Market Overview สองพันยี่สิบสอง จาก Hungry Hub เนี่ยบอกว่าคนไทยนี่นะครับไปค้นหาคำว่าบุฟเฟ่มีมากกว่าสิบล้านครั้งในหนึ่งปี โดยเฉพาะช่วงไหนที่คนเยอะรู้ไหมฮะหลังคลายล็อกดาวน์โควิด สิบเก้า โอ้โหคนนี่แบบโหยหาเลยฮะต่อไปนี้ได้ออกไปแล้วร้านเปิดแล้วเนี่ยครับไม่ไม่จำกัดเวลาจนถึงกลางคืนนั่งได้กันอย่างเต็มที่นี่นะฮะปรากฏว่า ยืนยันได้ไหมว่าปีหนึ่งค้นกันเกินสิบล้านครั้งยืนยันได้ครับเพราะมันมาจากการค้นหาคำใน Google Search และปริมาณในการค้นหาคำคำนี้เพิ่มขึ้นถึง สี่ร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหครับถามว่าคนเนี่ยอ่าแล้วคีย์คำว่าบุฟเฟ่เนี่ยนะคำไหนมาอันดับหนึ่ง ปรากฏว่าคนไทยดูเหมือนจะมี รสนิยมดีขึ้นนะไป search คำว่าอะไรทราบไหมฮะ International Buffet ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งของคำค้นหาทั้งหมด โอ้โหเดี๋ยวนี้กลายเป็นว่าคนไทยจะบุฟเฟ่ทั้งทีต้องขึ้นระดับอินเตอร์แล้วนะครับทีนี้อันดับอาหารบุฟเฟ่ในแอปพลิเคชัน Hungry Hub นะฮะที่คนค้นหามากที่สุดเนี่ยคืออะไรก็ไม่ต่างกันเลยครับปรากฏว่าคนไทยค้นคำว่า International Buffet อันนี้ใน Hungry Hub นะฮะ ยี่สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันดับที่สองคนค้นหาคำว่า Korean Barbecue Buffet ยี่สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ มาอันดับสามคนค้นหาคำว่าชาบูบุฟเฟ่ สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ สะท้อนให้เห็นครับแม้จะเป็นข้อมูลส่วนหนึ่งจากแพลตฟอร์มของ Hungry Hub แสดงว่าคนไทยตอนนี้ชอบกินอาหารที่หลากหลาย เน้นกินอิ่ม เน้นเกินคุ้มไม่ใช่คุ้มค่าฮะ เน้นกินอิ่มเกินคุ้ม หลากหลายด้วยรสนิยมที่ต้องการอาหารต่างชาติมากขึ้น ไม่งั้นจะไม่ออกมาเป็นอย่างนี้ฮะเห็นไหมฮะ Hungry Hub ที่บอกมาเลยครับว่าคำค้นหาอันดับหนึ่งเลยนะมาอันดับหนึ่ง ยี่สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือ International Buffet อันดับที่สองคือ Korean Barbecue Buffet นะครับและอันดับที่สามชาบู Buffet นี้เป็นต้นนะครับงั้นถามท่านผู้ชมไปเมื่อสักครู่นะฮะว่าตกลงถึงตอนนี้ที่ผมถามว่ากินเพื่ออยู่หรืออยู่เพื่อกินใช่ไหมจากสภาพเศรษฐกิจ จากสภาพปากท้อง จากสภาพหนี้สิน จากแนวคิดดูแลสุขภาพจากการใส่ใจสุขภาพท่านผู้ชมกำลังกินเพื่ออยู่หรืออยู่เพื่อกินนะฮะใครกินเพื่ออยู่ก็ส่งมาใครบอกว่าอยู่เพื่อกินก็ส่งมานะครับเดี๋ยวจะดูครับว่าท่านผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไรนะครับอขอตรวจสอบกันนิดนึงนะ กินเพื่ออยู่ครับ กินเพื่ออยู่ดีกว่ารักษาดีกว่าค่ะรักษาสุขภาพนอกจากวันพิเศษก็อาจจะมีแวบบ้างนะฮะกินเพื่ออยู่ค่ะนะกินเพื่ออยู่ค่ะใช่ครับใช่ครับอันนี้หนีเสือป่าจระเข้นะครับโอ้นะขอบคุณมากๆเลยนะครับและเดี๋ยวเราจะได้มีคำถามที่สองต่อกันแล้วเพราะว่าจากตรงนี้เนี่ยโหคนไทย search คำว่า international buffet เยอะแซง Korean barbecue buffet แซงชาบูบุฟเฟ่เนี่ยนะครับแล้วก็บางคนเอาแบบภาษาบ้านๆก็เรียกว่าปิ้งย่างถูกไหมฮะอ่ะถามท่านผู้ชมครับว่า อันนี้ลองถามดูนะไม่รู้ท่านผู้ชมคิดเห็นกันยังไงนะฮะ ระหว่างปิ้งย่างกับชาบู ท่านผู้ชมชอบอันไหนมากกว่ากันอืมส่งมาเลยครับ ใครชอบปิ้งย่างพิมพ์ปิ้งย่างนะใครชอบชาบูส่ง พิมพ์ว่าชาบูมานะครับ บุฟเฟ่นะฮะ ท่านผู้ชมชอบแบบไหนมากกว่ากันระหว่างปิ้งย่างหรือชาบูส่งมาครับ ใครชอบปิ้งย่างก็พิมพ์ปิ้งย่างใครชอบชาบูก็ส่งชาบูมานะอันนี้อยากรู้พฤติกรรมนะฮะว่าเวลาท่านผู้ชม รู้ละเนี่ยค้นหาแต่คำว่าบุฟเฟ่คนอยากได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นตั้งแต่ผ่อนโควิดมาก็อยากจะกินอาหารบุฟเฟ่ให้เต็มที่เนี่ยนะฮะแต่มันก็มีอยู่หลายประเภทถูกไหมแล้วหนึ่งในนั้นก็คือมีปิ้งย่างกับชาบู ถามท่านผู้ชมครับว่าระหว่างปิ้งย่างกับชาบูเนี่ยนะครับ ใครชอบอะไรมากกว่ากันใครชอบปิ้งย่างก็พิมพ์ปิ้งย่างมานะครับใครชอบชาบูก็พิมพ์ชาบูมานะครับฮังกรีครับยังบอกอย่างนี้ครับว่าพฤติกรรมการทานบุฟเฟ่ของคนไทยเนี่ยเปลี่ยนไปบ้างในระดับกลางนะฮะเห็นได้ชัดเลยว่าผู้บริโภคเนี่ยไม่เน้นกินอิ่มกินคุ้มแบบสิบปีก่อนหน้านี้ คงนึกออกใช่ไหมไอ้กินอิ่มกินคุ้มนี่คืออะไรทราบไหมฮะ เอาไปเยอะๆหาคนเก่งๆกินเก่งๆไป กินให้ได้เยอะ ตักให้มาพูนๆมีวิธีการตักยังไงให้จานหนึ่งพูนได้สูงที่สุดเก็บได้มากที่สุด อันนี้ไม่นับบางคนใส่ห่อกลับบ้านด้วยนี่นะฮะบอกสิบปีแล้วเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยอันนั้นคือเป็นเป็นช่วงสิบปีที่แล้วแต่ตอนนี้คนไทยบอกเน้นอาหารบุฟเฟ่ที่มีหลากหลายมากขึ้นเช่นร้านอาหารบุฟเฟ่ที่มีเมนูเยอะๆทำจานเล็กๆนะแล้วก็ได้รับการรีวิวจากลูกค้านี่อย่างนี้เป็นต้นนี่นะครับทีนี้ต่อมานะฮะกลุ่มที่หันกลุ่มใหญ่ในหันมาทานบุฟเฟ่ในโอกาสสำคัญมากกว่าปิดห้องจัดเลี้ยงอ้าวนี่ก็เห็นได้ชัดนะครับว่าการปรับตัวทางธุรกิจจะเกิดขึ้นแล้วคือการปิดห้องจัดจัดเลี้ยงที่เรียกว่า catering ในสมัยก่อนก็ถือว่าคลาสสิกมากๆเลยนะครับแต่ตอนนี้ถ้าจะเอาอาหารต่อหัวแล้วเราก็สู้เป็นแบบบุฟเฟ่ดีกว่านะครับนอกจากนี้แล้วนี่นะครับ สิ่งที่เห็นต่อไปเนี่ยเขาบอกว่า อิ่มสนุกถ่ายรูปสวยคือเทรนด์ใหม่ของการทำบุฟเฟ่หรือว่าการทานบุฟเฟ่ของคนไทยนะครับนอกจากอาหารในความหลากหลายบริการดีแล้วคนไทยกลุ่มหนึ่งมีเทรนด์นะฮะ บอกว่าไปทานบุฟเฟ่ที่ไหนก็แล้วแต่ต้องให้มากกว่าการทานหรือประสบการณ์ในการทานหรือความอร่อยในการทานหรือความอิ่มเกินคุ้มในการทานนั่นก็คือว่าจะต้องมีการอวดบนสื่อโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งอันนี้เขาเรียกว่า Fine Dining Buffet นะครับจะกลายเป็นเทรนด์ใหม่ของคนไทยด้วยนะครับและที่สำคัญพฤติกรรมการทานบุฟเฟ่ที่เห็นได้ชัดมากขึ้นในปี ยี่สิบสองเนี่ยนะครับคืออะไรทราบไหมฮะ คนไทยจะเอาปัจจัยการจองโต๊ะเออการจองโต๊ะกินแบบบุฟเฟ่เนี่ยนะการเดินทางเข้ามาเป็นส่วนในการตัดสินใจว่าตกลงจะไปหรือไม่ไป ถ้าที่ไหนเปิดจองยุ่งยากขั้นตอนซับซ้อนรอนานเดี๋ยวกดนู่นไปนี่เดี๋ยวรอนี่เดี๋ยวนู่นนี่นั่นนี่นะฮะระบบการจองหลายขั้นตอนนี้พบว่าส่วนใหญ่นี่นะฮะคนทานบุฟเฟ่จะปฏิเสธจะไม่ไปเลยนะครับสำหรับร้านไหนที่มีขั้นตอนและข้อจำกัดและใช้เวลายุ่งยากในการจองนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นเทรนด์ใหม่จริงไม่น่านะครับเดี๋ยวนี้พอเราไปทานร้านอาหารอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเทรนด์สมัยใหม่ไม่ว่าคุณจะเป็นอาหารญี่ปุ่นเกาหลีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ จะมี part หนึ่งที่เป็นสำหรับบุฟเฟ่และอีก part หนึ่งที่เป็นอะไรฮะ à la carte นึกออกไหมฮะมันจะเป็นอย่างนี้นี่นะครับคือเทรนด์ในการปรับตัวที่เกิดขึ้นสำหรับเรื่องของธุรกิจที่อยู่ในบ้านเราณขณะนี้นะครับ